ด่านอนุบาลมีน้อย
จุกเด็กคมๆอ่ะ เครื่องอยู่นี่
พี่มีบูน
โอ้ยนี่
ชิบหายแล้ว
เชี่ยเกมกระตุกมาเชี่ยปั่นระเบิดแม่งมาเลยเข้าตู้ดีกว่า มันมาอ้วกใส่เครื่องไว้ มากระทืบประตูพี่กระทืบประตูจุกเด็กผมเห็นแล้วมันกระทืบไม้อยู่มันกระทืบจุกเด็กอยู่ เดี๋ยวพี่โอเคพี่ปั่นเลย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  พี่ได้บุญแหละ
ได้บูนแวน เงี้ยได้ perk ของอีเจนด้วยป่ะแต่ว่า ไม่รู้ว่า perk ทำอะไรได้
ผมได้มองเพื่อนกระทืบไม้เห็นออร่าได้ฮิวไม่มีเสียงแต่ไม่คงไม่ได้ใช้อ่ะแล้วก็ได้พลังงานสักกูพี่ add-on ตึงด้วยว่ะ add-on ตึงพี่ตัวเนี้ย
มันเอาจริง
add-on ติดเชื้อเร็วถ้าแบบว่าไม่ได้ติดจากถ้าติดจาก object อะติดเร็วขึ้นติดเร็วมากเลยอ้วกอะ พี่มันแฝงมันหัวเราเลย แย่ละพี่ระวันฮิต ต้องฉีกไปคนละทาง ใครจะดึงล่ะเนี่ยอ้าวชิปหายพี่วิ่งมาลายเดียว
จะควรล้างไหม
มันควรมีคนหนึ่งที่ล้างพี่ไปรอเทรดรอดึงอะไรก็ได้แต่ว่าควรมีคนหนึ่ง แต่ถ้าพี่ดึงเพื่อนพี่ก็ติดอ้วกอยู่ดีนะพี่มันเจอผมมาดิชิบหายแล้วพี่
อ๋อ ไปเองไปเองไปเอง
พี่มีอ้วกแดงปั่นเสร็จที่อ้วกแดงเหรอ
โอ้โห
พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลอน
ดึงแล้วนะ
ล้ม อ๋อคุณหมอพี่ออร่า skin นี่ skin มันมีออร่าไฟผมนึกว่ามันมีผมโดนอ้วกแดงไอ้ทำกูหลอนเลย
<laughs>
ไอ้พี่เห็นว่ามันติดอ้วกเร็วมากเลยเว้ย ปกติมันไม่เร็วขนาดนี้
ติดไม่รู้ตัววะ
โอ้อ้วกแดงจริงว่ะพี่รอบเนี้ยอ้วกแดงแบบแดงเลยอ่ะ
เอาไงดึงปะ
มาพี่อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆอยู่ข้าง
ไอชิบหายแล้ว
ๆชิบหายแล้วพี่ล้มเฮ้ยพี่ยังไม่เจ็บ ชิบหายแล้วใครจะจูก็จูเหอะอ้วกแดงอ่ะไม่ใช่กูแล้วหนึ่งเจ็บ อ้วกแดงอุ้ย มีคนมาดึงพี่ฉีกไปไม่ได้ฉีกไม่ได้พับไม้ก็ล้มต้องวนหนึ่งเดียวเว้นแต่พี่สตันมาได้ถ้าพี่สตันมันได้อ้วกแดงหายเลย
หาย
สวยเยเสียเชิงวิจารณ์ว่ะเยเสียเชิงว่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยคือทิ้งอะพี่
ทิ้งทิ้ง ทิ้งอุ้ยอีเฟิงจะปั่นเสร็จแล้วเมื่อกี้ไปหาเฟิง
เก็บพลังงานสักไหม <laughs> เก็บพลังงานสักอยู่ผมจะเอาไปปล่อยใส่เครื่อง พี่เฟิงปั่นไหนวะโอ้โหปั่นโคตรไกล
น่ะ แถวมันจูงแหละ พี่ล้างนะ
เชี่ยพี่มันอยู่โซนไหนวะบ้านเล็กเหรอ เดินมาหาผม
ล้างแล้ว
พี่อยู่กับผมอยู่โซนผมเลย อยู่โซนผม ไปโซนอื่น ไปโซนอื่นมีใครไปดึงปะ
กำลังวิ่งไป
เอ้ยอยู่กับผมเลย เสียงอยู่ใกล้ผมมากเลยอ่ะพี่อยู่ข้างล่างบ้านเลยอยู่ตรงผมเลยเนี่ย เสียงอยู่ตรงผมเลย มันหาใครก็ไม่รู้ดึงฟรีพี่ดึงฟรีดึงฟรีดึงฟรี
ดึงฟรีอีสปอร์ต
ดึงได้ไหมนะ
อัน
ทันป่าวะนะ
มันจะกลับมา
ผมดูบ้านเล็กนะมาดูบ้านเล็กมี นี่ไงเครื่องบ้านเล็กเยอะ พวกแดงใช่ปะพวกแดง จะเสร็จสองเครื่องอ่ะพี่เหลือเครื่องนึงเพื่อนล้างแล้วเพื่อนต้องล้างแล้วเพื่อนเฟสท้าย บังคับล้างเลยเนี่ย
อีเรีย เฮียเรียพับไปแล้ว
ตันไหมพี่ตันปะ
ตัน
โอ้อ้าวเยสเคพี่จ้ากูโหดจัด ผมควรเก็บพลังงานสัตว์เครื่องกาวพี่ผมเล่นบนบ้านเล็กอ้าวเชียไม่ใช่นี่ใครเนี่ย
ล้ม โอ้
แล้วใครจะดึงวันนี้อ้วกแดงอยู่ตรงหน้ากูเลย
ย เอาอีเฟิงมันเห็นนั่นน้อง
โอเคได้อยู่ดึงได้ดึงได้
โอเคเครื่องตัวนี้ใกล้เสร็จแล้ว
ปัญหาก็คืออ้วกแดงก็อยู่ข้างๆเลยอ้วกแดงอยู่ตรงเฟิงเลยพี่อ้วกแดงอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
มันจะโค้งมาหาเราปะ <laughs>
มา ถือว่าล่อให้แล้วกันแต่มีไม้ไหมอีกเรื่องเคกระทืบเครื่องโอเค อย่างนี้ได้นะอย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่อยู่ผมไม่โซนเครื่องห่วงเครื่องจัดพี่มีเครื่องรันฟรีเห็นปะมีเนียปั่นอยู่เนียปั่นอยู่ห่วงเครื่องห่วงเครื่องจัดห่วงเครื่องจัด
โอเค
ไอ้เพื่อนกูก็ล้างรัวๆเลยเหลืออีก3บ่อพี่ถ้าล้าง3บ่ออ้วกจะ reset นะเอ้ยเหี้ยแดกแล้วหนึ่ง เราควรกลับเราควรแบบไปเล่นในแถวเครื่องอ่ะให้มันไม่ไปเครื่องอื่น
เราคน
กลับมาเครื่องกลับมาเครื่องผมปะ ไม่
กลับ
กลับมากลับมากลับมา
ไล่ไปทางจับ
ชิบหายทางผมไม่มีอะไรเลยพี่ผมล้มแล้ววะเอ้ยมันไม่เห็นมันไม่
ไม่ทางพี่ละทางพี่ละทางพี่ละ
ขอบคุณมากไม่เห็น พี่ได้ เห็นเมื่อกี้ล้มหมดเลย บ้านเล็กใช้ไม้ไปยังวะ
เรียพับโดนพับโดน
ต้องติด เชี่ยพี่สตันไม้โหดจังวะ
มันเดินยัดเลยอ่ะ
ประตูซ้ายล่างขวาล่าง ไม่ขวาล่างก็ขวากลางอ่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยจุกอยู่
ประตูซ้ายล่างเปิดเอ้ยประตูขวาล่างเปิดแล้วพี่
ว้า
เปิดเลยแล้วกัน ที่ลมไหนอ่ะ
เออล้มกลาง
ต้องล้างอ้วกแล้ววะ ผมล้างอ้วกแล้วมันไม่อุ้มเหรอ
อุ้ม
ผมล้างอ้วกเลยนะ จะดึงอ่ะ
โอ้โหแขวนใกล้ประตูจัดนึกว่ามันจะส่งวะโอ้ส่งนี่วะ อ๋อส่ง
โอเคผมก็ออก
ไป <laughs> ส่งเฉยเลย
มันอาจจะคิดว่ายังไงก็โดนดึงหรือเปล่าหรือมันอาจจะปล่อยรอดอยู่แล้วไม่รู้เหมือนกัน GG มีแขวนหมดกำลังมีอันไดอิงมี ตีล้มแล้วหนืด แอดออนโหด